ไฟฟ้าน่ากด Like ตอนกำเนิดมนุษย์ไฟฟ้า สวัสดีครับทุกคนทราบใช่ไหมครับว่าส่วนใหญ่การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนจะต้องมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง ตั้งแต่นอนหลับจนกระทั่งลืมตาตื่น ไฟฟ้าจะคอยอำนวยความสะดวกรับใช้และให้บริการอยู่เคียงข้างเราเสมอ แต่พวกเราทุกคนทราบไหมครับว่ากว่าจะได้มาซึ่งไฟฟ้าที่พวกเราได้ใช้กันอย่างสะดวกสบายและเพียงพอนั้น ไม่ได้ง่ายเหมือนตอนเราเปิดสวิตช์ใช้งานเลยครับ ในประเทศไทยเราผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการผลิตและจัดหาไฟฟ้ามาให้ทุกคนได้ใช้อย่างพอเพียงก็คือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย แต่กฟผ.ถนัดเฉพาะเรื่องการผลิตและจัดหา ไม่ถนัดในเรื่องการจำหน่าย จึงต้องส่งต่อให้ผู้เชี่ยวชาญในการให้บริการ นั่นก็คือ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้านครหลวง เป็นผู้ส่งไปให้บริการผู้ใช้ถึงบ้าน ซึ่งรู้ไหมครับว่า ไฟฟ้าไม่ใช่สินค้าที่ผลิตได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น แต่เป็นสินค้าที่ต้องมีการคิดวางแผนร่วมกันในการผลิตและเก็บสำรองไว้ใช้ในอนาคต ถึงแม้ว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าในอนาคตจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน หรือว่าต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่จะใช้ในการผลิตไฟฟ้า จะมีการผันแปรขึ้นลงก็ตาม กฟผ.ก็ต้องจัดหาและผลิตมาให้พอใช้กับความต้องการของประชาชนในประเทศ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการวางแผนระยะยาว แล้วก็เตรียมเงินลงทุนไว้ล่วงหน้าด้วยครับ ด้วยเหตุนี้เองในการคิดค่าไฟฟ้า จึงต้องมีทั้งต้นทุนที่คงที่ ที่เรียกว่าค่าไฟฟ้าฐาน และต้นทุนที่เป็นการคาดคะเน ซึ่งผันแปรได้ เรียกว่าค่าไฟฟ้าผันแปร หรือว่าค่า FT นั่นเอง และค่า FT ที่ปรากฏอยู่ในใบแจ้งค่าไฟฟ้านี่เอง ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ เข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากด Like